Map Build a Boat ไม่ใช่ Build a Boat เลย เบดวอกันนะฮะ วันนี้ผมมากับเพื่อน นี่ไงเพื่อนผมเชิญผมมาเลยอยู่นี่คือเพื่อนผม ไม่รู้พวกเราจะรอดถึงด่านไหนกันเราไม่รู้ ตอนผมขอตัดไปตอนอยู่ในเกมเลยกันแล้วกัน ขอตัดตอนไปอยู่ในเกมเลยกันแป๊บนึงตัดยากมาก ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ในเกมพอเริ่มต้นมันจะมีดาบผมก็มีดาบไม้เป็นพอม พีเอ็กนี่ไงดาบไม้ ดาบไม้ ฮะ ไปแล้วแย่งเพื่อน <laughs> นูบ แกมันนูบเกินไป จะป้องกันบ้านไปซะ เห็นไหมเพื่อน ป้องกันบ้านไปซะ ฉันจะไปเอาเพชรก่อนเอง ไปแล้ว นี่นะนี่ต้องมาทางนี้ นี่ต้องต่อ2บล็อกก่อน3 4 5 6 7 8ต่อเด็กสันเลย ก็แค่ถึงนี้มันต้องต่อช้าๆไม่นั้นตกแน่นอน 1,000,000% ลอยได้4 อัน ลอยมันได้4 อันก่อน ถึงมันจะ พาไปอัปเกรดบ้านได้ นี่นี่ นี่นี่นี่ มันเป็นที่หลบไปเลย นี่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  ได้มา3 อันแล้ว นี่นี่นี่ อีกอันสุดท้าย อันสุดท้ายเราก็กลับบ้านนะฮะ เที่ยวตกเอง แล้วก็เก็บ วิ่งกลับบ้านเนี่ยตกก็พอ วิ่งตกนี่ก็จบแล้วนะเพื่อนผมไปบุกแล้ว เพื่อนผมไปแล้วผมอัปเกรดบ้านก่อน ไปช่วยเพื่อน เพื่อนฉันมาช่วยแล้วจะไป เพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ไม่ มันจะมาบุกบ้านพวกเราไหม ผมมีพลังวิเศษเชเลยยินดีก็วาบกลับมา ได้เวลาแล้วสินะ เวลาออกลง เพิ่มประสิทธิภาพ นี่ นี่เดินถอยหลัง อย่างที่ ถ้าเปิดผมตัด ลงนี่ก็จบเลย ผมต้องเอา TNT ไปยัดบ้านมัน ในนั้นว่ามันจะไม่แตกง่ายๆเวลาเอา TNT ไปยัดบ้านมันเร็ว เอา TNT มาตั้งแล้วก็กลับเดินกลับ ตูม ตูมระเบิด โอ้โห เพื่อนขุดบ้านมาเลยเพื่อนนายขุดบ้านมาเลย นายอาจจะชนะมันก็ได้นะ ชนะจริงๆ แต่ผมก็ไปช่วยเรื่อยๆ ช่วยวางระเบิดเอง อ้าว ตีดีตีดีไหนอะ กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ไปผมกลับบ้านมาตรงนี้ เก็บเหล็ก ซื้อธนู ซื้อลูกดอกอ้าว จะซื้อลูกดอกแล้วนะ โอเคแล้วก็มา ถ้าเรายิงมัน นี่หลบมันเลย โดนได้นะ โดนอีกรอบหนึ่ง โดนอีกรอบหนึ่ง ไม่แค่แม่ Easy game. เพื่อนผมก็บักหมดเป็นเหมือนผมแล้ว มาสี่มาสี่ กูเวลซี่ ต้องเล็งให้แม่น เล็งไปปุ๊บ ยิง นะ support ไม่ได้เลย หลังเป็นหลัง โอ้ผมโดน ผมยืนยิงมันโง่ๆไง ผมเลยโดนเอง เฮ้ยวัยรุ่น ผมเยอะเลย ยิงบ้านมันอย่างเดียว ยิงไประยะไกล อุ้ยไม่โดน ยิงไป ไม่โดนไม่โดน ยิงไป
นี่ต่อ นี่ตัว อะไร
อุ้ย คิดเพื่อน ผมปะ
รอ อัว เดี๋ยววัวได้ ขออัวหัว
เล็งดีๆยิงเข้าไป
ตัวนี้เลย
โอเคผม จะไประเบิดบ้านมัน ระเบิดบ้านมันทิ้ง
มาตัวนี้ตัว
อี ดูกดไฟสองอัน ถือลูกธนูก่อน เปิด นี่ไง
อย่ามัวที่สะกด
เพื่อนผมตกผมก็ปาระเบิดไฟ เยี่ยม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  มาเร็วกลับมา อี
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรตัวอะไร
ฮิฮิ ฮิฮิฮิ
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ตัวอะไร
ต่อไป
เดี๋ยวกันนี้ตอบนะ
เบิดกระเด็นละสิ อุ้ยยิงธนูใส่ฉัน เกมไม่ดี เกมเป็นคนไม่ดียิงธนูใส่ฉัน
ไม่ใคร
ฉลาดดีนี่
นี่อะไร ยกไปเลย
เราไม่ได้ต้องป้องกันบ้านเรา
ปิดประตูแล้ว
เฮ้ยจ้ะ มาสิ มาสิ มาสิป้องกันไงป้องกัน เอี้ย
ขอเอาเขาเขาเอกเข้าเขาเอกเข้า
ยายฉันยังเกิดได้ฮิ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 ฉันยังเกิดไม่ได้ฮิฮิฉันยังเกิดได้ easy มาเดี๋ยวพูดเราถ้าพูดเราตายกัน รู้สึกอะไรผ่านหน้าไปเดียว ผ่านหน้าไปเชียบเดียว ไหนเพื่อน เพื่อนระวังตายนะ เพื่อน
ตัวอะไรตัวอะไร
เพื่อนผมกำลังอิดตาม
อะไรนั่น
ไอ้สเต็ปจู มันยิงแม่นจังนะ มันยิงแม่นเกินไป ไอ้เพื่อนไปเลยเพื่อนไปหนีหนีหนี ปุ๊บปุ๊บเต็มลงปุ๊บปุ๊บจ้ะ ก็ไปอยู่กับสีแดงเพื่อนผมจะไปอยู่กับสีแดง เฮ้ยสีแดง สีแดงไปอยู่ด้วย โอเค โอเควางไปเลยเพื่อน เบโป เยี่ยมมาก แต่เพื่อนผมเงินให้สี แดงเป็นตัวเรา เพื่อนผมฉลาดเลยนี่ ฉลาดจริงๆ ว้าว
ขอเอาเหาเหาเอกเห่างูเห่า
ทีนี้เพื่อนผมก็ไม่ทำอะไรเลย นอกจากการยืนนิ่งๆตาเดียวผมก็ปาไป9 นาทีแล้ว10 นาทีไปเร็วตาเดียว
เอา
น่าพอสิฮะ
ขอเอาเขาเขาโชเข้า
ง่ายอีก เพื่อนผมพิมพ์อะไรผมอ่านไม่ออก ไม่ผม อ่านออกแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไอ้สีแดงมาแล้วเพื่อนไอ้สเต็ปหลบโอ้เพื่อนไม่โดน เพื่อนผมบอกปุ๊บบอกว่า เมื่ออีก เมื่ออีกเรา teleport
สู่
เมื่อกี้เพื่อนผมพิมพ์ผิด แล้วเปิดกดรัวๆเลย กันไปก็ได้เร็วเล่นแค่2 ตาพอนะท่านผู้ชมตาเดียวก็ปาไป10 นาทีเร็ว โอ้โห นานมากๆเลยอะ ไปเพื่อนเร็วเพื่อนรีบวิ่งไปเลยเพื่อน อะไรนี่ใช่ร้านไหน
สอไอใส
ไม่อะ
โทไส้
ฟาร์มเองว้าว
กอ
อะไรนี่ฟาร์มเองอะไรงงหมดเลย คุยเรื่องอะไรกัน
ไก่ เต้า
บักเฟเรียวไรเพื่อสู้ อ๋อ เขาคุยเรื่องกับเกมอื่นแล้วมันมาคุยด้วยเอาหมวกนักดาบอย่างไงยังไงเนี่ย หมวกมีฮอกกันเลยผมก็ไม่รู้
ไส้ไก่
แต่เรามาเข้าเรื่องบิวอัพเบดวอลเหมือนเดิม นี่ไงผมบอกแล้วอีกเซตนึงมันจะเป็น อีมันเป็นดาบ แต่ไอโลนี่มันเป็นของ skill มันเป็น skill แต่ละตัว วิ่งถอยหลังถอยหลังดีสุด ถอยหลังดีที่สุดไม่ แก มันไม่ดี ไม่เป็นไร ติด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 10แล้ว3 4 5 16โอเค ไป ลืมตรงนี้หนึ่งสอง
ก็ได้นั่งนั่งกันอยู่วันนั้นไม่ได้ไง
นี่สิ เพื่อนผมโดนแล้วไม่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 
ผมเรียนตรงที่10 รอบแล้วเอาเร็ว
ไม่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 เพื่อนผม
มาเลยมาไม่แน่มาวัดนี้ไม่นะเออมาเต้นไอ้คนที่มา
ตายแล้ว ไม่เพื่อนผมตายแล้วผมไม่อยู่แล้ว
เอาเร็วต่อเลยอย่างเรื่องตั้งแต่ต้น
โอ้ ไม่นะเตียงพวกฉัน
ไอ้คนนี่คนที่หนังหัวตายโอ้
ไม่บ้านของเพื่อนฉัน ตายแล้วนะ ไม่เพื่อน หายกันแล้วมาอ้าว แล้วเพื่อนผมกดออกเอามา ผมไม่เล่นแล้ว ผมไปเล่นกับเพื่อนเร็ว เล่นแค่ตาเดียวก็พอแล้วนะท่านทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ในการให้เพื่อนผมกดออกนะ นะฮะได้ไหม นะผมขอร้องละ ท่านผมขอไปกันแล้วนะบ๊ายบาย